สวัสดีครับ มาเจอในฟุตบอลวันอาทิตย์นะฮะ เดี๋ยววันนี้แน่นอนครับเราจะมีคู่ชิงชนะเลิศ นะครับสำหรับทางฝั่งของแอฟริกันคัพออฟเนชั่นก็คือเซเนกัลชิงกับอียิปต์นะฮะ โอ้โห แฟนลิเวอร์พูลรอชมแน่นอนเพราะว่าซาร่าดวลกับซาดิโอมาเน่ในรอบ final นะฮะ เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์คู่นี้ให้ได้ฟังกัน จริงๆอียิปต์เนี่ยโอ้โหถือว่าเข้ารอบชิงมาได้ไง ผมได้ดูถูกดูแคลนมาตั้งแต่ รอบ 8 ทีมแล้วนะครับ แล้วก็ไต่ไต่ไต่มา ยิงไปกี่ลูก1 2 3 3 ลูกใน 5 เกมหลังสุดมันเข้าชิงได้ยังไงวะอียิปต์งงเหลือเกิน เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่า คู่นี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับ รอบชิงชนะเลิศนะในขณะที่ FA คัพของอังกฤษนะครับ ค่ำคืนที่ผ่านมาก็เกือบจะมีพลิกล็อก ทั้งคู่เชลซีนะฮะที่โดนพรีมัดนำก่อนแต่สุดท้ายแล้วเชลซีก็กลับมาชนะได้ แต่เป็นการชนะใน การ extra time นะครับจากมาร์กอส อลอนโซก็ถือว่าเกือบแย่เหมือนกัน เวสต์แฮมเช่นเดียวกันนะครับ เจอคินเดอร์มินสเตอร์เนี่ยนำก่อน 1-0 นะฮะต้องใช้เวลานานมากครับกว่าจะชนะได้ในช่วง extra time 2-1 นะครับพาเลซชนะ ฮัตเตอร์พูลยูไนเต็ด 2-0 นะครับฮัตเตอร์ฟิลด์ชนะบาร์นสลีย์ 2-0 พีเตอร์โบโลชนะ QPR 2-0 เซาชนะโคเวนทรีต่อเวลา 2-1 เอเวอร์ตันโอ้โหแลมพาร์ดเกมแรกคุมดีเหลือเกินครับผลงานดีนะนำ 2-0 โดน 2-1 แล้วก็ชนะ 4-1 นะครับยอดเยี่ยมเลยนะฮะแลมพาร์ดนะครับสโต๊กชนะวิแกน 2-0 แมนซิตี้เนี่ยโดนฟูแล่มนำก่อนนะฮะแต่ก็ไม่มีพลิกล็อกครับชนะฟูแล่ม 4-1 วูฟแพ้นอริช 0-1 นะครับ แม่ก็ถือว่าเป็นคู่ที่พลิกล็อกเหมือนกันครับคู่นี้ นอริช เข้ารอบต่อไปได้นะครับ ในขณะที่ บุนเดสลีกาเยอรมันตอน คู่ก่อนหน้านี้ก็มีสตุตการ์ดแพ้แฟรงก์เฟิร์ต 3-2 คู่ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ตอนนี้บาเยิร์นนำไลป์ซิก 3-2 ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะโอ้เล่นกันสนุกมากเลย นะครับช่วงเวลาตี 3ตรงตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่แล้ว on พรุ่งนี้เช้านะฮะก็คือ อินเตอร์กับมิลานนะครับ สุดท้ายจบแล้วนะครับเป็นเอซีมิลานพลิกชนะ 2-1 ครับตอนแรกเนี่ยอินเตอร์ได้ประตูจากเปริซิชนาที 38 แต่ว่าชีรูยิง 3 นาที 2 ลูกครับนาที 75 นาที 78 ครับก็ถือว่าเหลือเชื่อเลยครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอดูโอ้โหตอนนี้เท่ากับว่าเซเรียอาเนี่ยจะมันแบบ สุดๆเลยนะฮะเพราะว่าแต้มมันสูสีกันมาก รู้สึกว่าจะแต้มห่างกันคะแนนเดียวนะครับสำหรับเซเรียอาอิตาลีนะครับ เหลือเชื่อจริงๆครับมิลานโดนใบแดงด้วยนะฮะ เตโอเอนันเดสนาที 90+5 นะครับ ก็ทำให้เซเรียอาตอนนี้อินเตอร์อยู่ที่ 1 มี 53 คะแนนเอซีมิลาน 52 คะแนนนะครับแล้วก็นาโปลี 49 แต้มโอ้โหนี่คือฟุตบอลยุโรปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทาง แอฟริกันคัพเนชั่นใครมีโอกาสได้เปรียบมากกันในรอบชิงชนะเลิศครับ คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับช่องของเรานะครับ SportGuide มีผู้ดำเนินรายการ3ท่านนะทั้งตัวของผมเอง นะครับ พี่ แจ็คลิกสุวินัยออกสะอาดแล้วก็พี่เกมขอบสนามนั่นเองนะฮะติดตามชมกันได้เลยวันนี้เกม Big Match อยู่ที่เวลา ตี 2ตรงเซเนกัลเจอกับอียิปต์นะฮะผมดูถูกอียิปต์มาตั้งแต่รอบ8ทีมสุดท้ายคุณผู้ชมเชื่อไหมครับเขาชนะ กีนีมา 1-0 ชนะซูดาน 1-0 เสมอไอวอรี่โคส 0-0 ชนะจุดโทษเพราะไอเอริกไบยิงจุดโทษไม่เข้าชนะโมร็อกโก 2-1 คือยิง2ประตูเกมเดียวคือเจอโมร็อกโกคือเจอแคเมรูนก็เสมอและชนะจุดโทษอีกนะฮะคือ5นัดที่ผ่านมามันยิงไป3ลูกมันทำได้ไงวะ <laughs> งงเหลือเกินนะครับในขณะที่เซเนกัลเสมอกีนีมาเสมอมาลาวีหลังจากนั้นชนะ หมู่เกาะเคปเวิร์ด 2-0 ชนะอิควาทอเรียลกินี 3-1 แล้วก็เอาชนะบูกินาฟาโซ 3-1 นะฮะถือว่าดูดีกว่า นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกครับคู่นี้ นะครับ คู่ที่ไอตัวสำคัญของอียิปต์นี่คือมีโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่โมซาลาห์ นะครับอามิดฟาตี้ นะครับแล้วก็มีอามามุซาเนี่ยตัวนี้เป็นพวกตัวความหวังของทางฝั่งของ อียิปต์ทั้งสิ้นส่วนเซเนกัลครับแน่นอนครับมีซาดิโอมาเน่เป็นตัวหลักนะครับแล้วก็มีไออิตาซาเกของ ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับแล้วก็ชิคุยาเต้ รวมถึงเดียโลและคูลีบาลีนะฮะคู่นี้เป็นคู่ที่สูสีแน่นอนครับแต่ผมมีความมั่นใจว่าสุดท้ายแล้วเซเนกัลจะเป็นแชมป์ชนะอียิปต์ใน 90 นาทีเลยไม่ต้องไปต่อเวลาให้เมื่อยแม้ว่าซาร่าจะเก่งแค่ไหนสุดท้ายมาเน่จะเป็นแชมป์คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันผมมองเซเนกัล 2 อียิปต์ 0 ใน 90 นาที AFCON รอบชิงในเวลาตี 2ตรงค่ำคืนนี้มี beIN Sport ถ่ายทอดสดนะครับติดตามชมกันได้ ซาร่าน่าจะอกหักผมเดาว่าแบบนั้นผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับ